กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็คุณกำลังอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นี่จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วมีโหลดใน Store ไทยด้วยนะครับ แล้วระบบระบบเติมเงินเนี่ยก็เป็นระบบไทยนะครับ คิดคิดเงินเป็นเงินบาท นี่ก็เล่นไปจนมันหมดสอนอะนี่นะครับก็จะดูตรงไหนก่อนนันบนนะครับโพโนวิดแพดเนี่ย อันนี้เห็นไหมครับ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
สามสิบห้าบาท เทรนนิ่งนะครับ เทรนนิ่งนี่ก็เป็นระบบเหมือน quest อะถ้าเราจะไปก็กด go ไปได้เลยนะครับ ในเมื่อเราวันที่สองวันที่สองวันที่สองเพชรใช้เพชรทั้งนั้นก็มี quest นะที่เราไปทำเราก็กด go ไป Next day login อันนี้เป็นพวก เป็นพวก login ประจำวันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างเงินบาท มีทั้งอินโด ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เมียนมา มีหมด เรามาดูด้านล่างครับเป็น quest อันนี้ก็เป็น quest เหมือนกัน อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าเราจะทำเราก็ go ไป เป็น quest อันนี้ quest quest ประจำวัน main นี่พวก main quest หลัก story ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ sub quest นี่เป็น quest ย่อยนะครับ quest เราดูที่มุม มุมซ้ายครับข้างๆเนี่ยเรา เรากดมันก็จะวิ่งไปตามจุดจุดนั้นเลยนะครับ อัลบั้มอัลบั้มอันนี้เป็นตัวละครที่เรามีนะครับ อย่าง หาจิ๊กซอว์ให้ครบพวกเนี้ย หาให้ครบเราก็สามารถเรียกใช้ได้ นี่ custom นี่ยังไม่เปิดพวกนี้เป็น info skill ต่างๆแพ็คนี่คือ ต้องให้มันจับคู่กับใครนะครับ นะเลือกเอา จะเพิ่ม attack สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอยู่ในทีมเดียวกันนะ นี่ก็เป็นของ ของใน ของในตัวนะกระเป๋าในตัวเรานี่แหละ back character เป็นตัวละครที่เรามีนะครับ ตอนนี้เพิ่งมีอยู่สี่ตัว อันนี้ก็จะเป็นหาของ เนี่ยครับหา ไปหาไปหาของไม้ครบ แล้วเราก็จะสามารถ อีโวตัวละครได้ พวกนี้ ไอ้พวกนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ยกดไป อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม เลเวลให้กับตัวละคร สุดท้ายเป็นเป็นฉากนะครับเป็นฉาก ฉาก ฉากต่อสู้นะครับตอนนี้ก็เพิ่งเล่นไป ก็เดี๋ยวเข้าต่อสู้ให้เลยนะครับเฮอริก ก็เจอ เจอบอสตัวแรกพอดี นี้ตั้ง auto ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ auto เราก็ ถ้าเราไม่ auto ก็กดนี่ manual เพิ่มเพิ่มเร็วได้ คูณสองได้แค่นี้นะครับ ก็เลือกค่า โอ้ต่อยโคตรหนัก นะเก็บกล่อง ได้แล้วผ่านแล้ว ก็เก็บกล่อง เคลียร์กล่องด้านล่างด้วยนะครับ นะครับ
俺は埼玉先生。
俺の頭蓋骨が通常の何倍も分厚くてよかった。
นะครับ พอเลเวลห้านี่มัน เลเวลห้าเต็มละ ห้าทับห้าเนี่ยเต็มละ ก็ อีโว ได้ใช้ของพวกนี้นะครับ อี โว แรกๆมันไม่เยอะมัน หาง่ายนะ โอเค นั่นต่อไปตันที่เลเวลสิบนะครับก็ หาของ หาของแล้วก็ค่อยอัพเลเวลก็ได้หรือจะทำ แล้วแต่เพื่อนๆ โอเค จากต่อสู้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับพอทำ quest เสร็จมันก็จะขึ้นมาให้เอง ให้เรารับ แค่นั้น quest หลัก เรามาดูอันสามอันท้ายนะครับอันนี้เป็นอีเมล นี่ผมรับเรียบร้อยแล้ว เข้าเกมมามันก็ให้เลยนะครับ นี่เป็นเพื่อนนะครับเราก็สามารถ หาได้แล้วก็บล็อกเพื่อนได้เพื่อนที่ไม่โอเค ก็ได้วะ
ヒーロータンクトップタイガー参上。
暴れられるのも面倒だし。
กากจัด เกลือ โคตรเกลือเลย ต้องทำตาม quest นะครับ คลิกไป Start Quest
何なんだお前ら。
我々は数が増えすぎ。
一体何者だったんだ、あの地上人は。
連続普通のパンチ。
เรียบร้อย
おやおや、息子たちが随分と世話になっているじゃない。この地底王が相手をしてやる。
地上人ども、覚悟しろ。
ไม่เข้าเลยอ่ะ
普通のパンチ。
<laughs> ก็เสร็จแล้วก็กดเกม เนี่ยแค่นี้แหละครับ ก็ยังเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหทำไมโชคดีจังวะ ดูได้ตัวดิ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ The One Punch Man นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆจะโหลดไปลองเล่นกันนะครับก็ คิดเล่นแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใน ในคลิปใต้คลิปด้านล่างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ